สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keanchanda Family และนี่คือซีรีส์ของ Ark Annunaki EP ที่ 9 EP นี้ครับ เราเอาเจ้ามังกรที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย ออกมาลองของหน่อยครับ ลองพลังหน่อย เก็บไว้นานแล้วครับ ไม่ได้ลองพลังเลย โอเค เจอเหยื่อ เจอเหยื่อ นี่ missile ไปก่อนเลยครับ โดนไหมโดนไหม เล่นเล่นเล่นเลยเล่นเลย พลังมันดูโหดอยู่นะครับมังกรเนี่ย ไม่โดน กัดไม่โดนครับ เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย ไปต่อครับ ไปต่อ หาเหยื่อต่อไปครับ มา มีบอสครับ บอส บอสไหมบอสไหมโอ้ยปล่อย missile ไปก่อน โดน โอ้ยโดนแต่ลูกกระจอกครับ บอสยังอยู่อ่ะ บอสมันยังอยู่อ่ะ ปล่อยอีก สูงไปครับ สูงไป ทำมุมดีๆก่อน โอ้ลูกนี้โดนแน่นอน ไม่เหลือ โอ้ย โดนครับ โอ้มันจัด มันจัด มันจริงครับ มันจริงครับ ป้ายป้าย โอ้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 โดนช็อต โดนช็อต มังกรแย่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่ครับ แย่แย่โอ้ย โอ้ยหนักครับหนักครับงี้ หนักโอ้ยโอ้ยชิบหาย โอ้ยโอ้ย ตายเลยครับ เรียบร้อย ห้าวครับ เจอ Warden of the Beast เล่นเข้าให้ครับ อายุสั้นอีกแล้วครับมังกรผม เซ็งเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองเอา เจ้าสไปโน ไอนะครับ ที่เรา evo ไปเมื่อ part ที่แล้วนะ มาลองของหน่อย ลองพลังหน่อยครับ ลองเล่นพลังดูหน่อย มา พ่นพลังน้ำแข็งครับพ่นพลังน้ำแข็ง ลองเดี๋ยวลอง กับลูกกระจอกก่อนครับ โอ้โห ไม่โดนเลย พลังอะไรมึงวะเนี่ย ได้ไหมเนี่ย เอ้ย Ripper ว่ะ Ripper King ครับ Ripper King เราสู้ไหวไหมไหวไหม ไหวไม่ไหวต้องลองแล้วครับ Ripper King ครับ ตอนนี้ Ripper Queen ครับ เอ้า เรียบร้อย กัดทีเดียวร่วงมาแล้วครับ นี่ Ripper King อยู่นี่ครับ โอ้ไหวไหมเนี่ย กัดโอ้ยตบร่วงครับ เรียบร้อย ตายครับ โอ้โห สบาย ถึงพลังมันจะไม่โหดเท่าไหร่ แต่ก็แสดงว่า Ripper มันก็ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ง่ายง่าย ว้าปล่อยพลังน้ำ โอ้ยโอ้ยมี ulti น้ำแข็งระเบิดว่ะว้าสไปโนไอครับ อุ้ยอุ้ยโหดอยู่ โหดอยู่ ถือว่าโหดอยู่นะครับ โหดอยู่ ยาวไปยาวไปยาวไป ถือว่าใช้ได้ครับพลัง เดี๋ยวลองหาเหยื่อครับลองหาเหยื่อครับ อีกสักทีไหม โอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนระเบิดน้ำแข็งอ้าวไม่ตายว่ะโอ้โหต้องโดนตบอ่ะ damage ระเบิดน้ำแข็งอลังการอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยแรงว่ะนี่ล้านกว่าครับ อ๋อ ถือว่าใช้ได้ครับคุ้มกับการ Evo ครับคุ้มอยู่คุ้มอยู่ ปล่อยสักทีนี่ดูครับนี่ดูความอลังการของพลังครับ ใช้ได้ครับใช้ได้โอ้ยอุ้ย โอเคอยู่ครับแบบนี้ โอ้โห อุ้ยอุ้ยโหดโหดโหดแล้วโชว์ครับโหดแล้วโชว์ โอ้มาแล้วมาแล้วบอนโต้ครับโอ้ย เรียบร้อยหมอบครับหมอบ หมอบเลยครับ โอ้โห เก็บ ไปไป ไปครับอันนี้ลูกกระจอกเต่าเตอเก็บไปหมดครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายสักนิดนึงครับสำหรับคลิป ARK นะครับมัวแต่ไปเล่น Palworld อยู่ครับ เกมจับโปเกมอนครับเป็นเกมคล้ายๆกับ ARK ผสมกับโปเกมอนนะครับ ก็ ช่อง Keanchanda Family ของเราก็ทำคลิป Palworld ออกมาด้วยนะครับใครสนใจหรือว่าอยากลองดูนะครับว่าเกมเป็นไงเข้าไปติดตามดูได้ครับ ทำไปแล้ว EP หนึ่งครับ กลับมาที่ ARK เราต่อครับโอ้ยนั่นพวกพ้องพวกพ้องนี่พวกพ้องสไปโนสไปโนเอาไงเอาไง ลองหน่อยลองพลังหน่อยดิ โอ้ย พวกกันลองหน่อยลองโอ้โหไม่โดนเลยว่ะ โอ้ยปล่อยไอ้น้ำแข็งเนี่ยมันไม่โดนพวกเดียวกันเหรอ นี่เนี่ยตบซะ ตบซะเก็บของมา เฟรมเหรอเฟรมพามเฟรมเมื่อพามเฟรมเอ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่โดนจริงวะเนี่ย โอ้ พลังมันไม่โดนพวกเดียวกันเองหรือไง เฮ้ยเป็นเก็บให้หมดครับโอ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยทะเลอะทะล่าครับเกือบโดนเกือบโดนแล้ว โอ้ย หมาครับกลับมาที่บ้านครับ นี่ครับ อันนี้เจ้า ตัว IndominusRex เฟรมครับเรามาทำการ Evo ไปเลยครับนี่กลับมาถึงก็ Evo เลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ดูความโหดของตัวมันครับ ลุ้นไปพร้อมๆกัน อันนี้ไม่ได้เปิด barrier แล้วนะครับไม่ต้องห่วงยังไงอยู่กับเราแน่นอนครับ เฟรม IndominusRex ครับ เรียบร้อยโอ้ย สีดำยังดู นี่มาแล้วครับโอ้โหอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว beta นะครับโอ้ยสีดำสีมันโหดจัดเลย โอ้โหเดี๋ยวทำอานมาลองขี่หน่อยนะครับตัวนี้ เป็นน่าจะเป็น beta IndominusRex นะครับโอ้ไม่ผิดหวังแล้วครับไม่ผิดหวัง เอ้ยได้อานมาแล้วครับ ลองดูนี่กลางคืนมืดๆอย่างนี้แหละว่ามันมีแสงข้างล่างด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ติดไฟฉายว่ะ เปิดแกมมาหน่อยครับ โอ้ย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 อลังอลัง โอ้ยพลังอะไรของมันวะเนี่ยโอ้อลังการจัดเลยครับ ว้า ลองดูครับว่ามีกดพลังอะไรได้บ้างครับ โคตรโหด นี่ดูความโหดของตัวมันครับ เดี๋ยวลองเทส อันอื่นดูครับ เฮ้ย ว้ากด C ครับหายตัวครับโอ้ยมึงหายตัวไงวะอานยังอยู่ โอ้ยอย่างนี้กูก็ตายดิว่าหายตัวได้มันเท่เว้ย เท่เท่เดี๋ยวลอง test ปุ่มก่อนนี่ครับ ulti ครับโอ้ยพลังโหดพลังโหด นี่ปล่อยลูกไฟครับ โอ้โหแต่ละพลังนี่ขั้นสุดงั้นเลยครับ ยอดอะ มีคำรามเอ้ยมีคำรามเรียกลูกน้องมาด้วยครับ เป็น raptor เหรอลูกน้องเหมือนเป็น raptor เลย ใช่ไหม อุ้ยโหดว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวมีเวลาต้องเอาไปลองของจริงครับ นี่แค่ test ในบ้านก่อนว่าเป็นไงครับ ถือว่าใช้ได้ครับโอ้โห work เลย โอเคเดี๋ยวมีเวลาเขาออกไป test ข้างนอกครับ นี่ต่อไปกีก้าเฟรมครับ เฟรมกีก้าครับเดี๋ยวจะ EVO ด้วยครับตัวนี้นี่จัดไป ตัวเฟรม2ตัวดูระหว่างกีก้ากับ IndominusRex หน้าตาใครมันจะโหดกว่ากันครับ มานับถอยหลังครับนับถอยหลัง เรียบร้อยโอ้ยอะไรวะหน้าตามันดูไม่อีโวหน้ามันยังโหดกว่านั้น นี่หน้าอย่างกับจิ้งจกเลยเว้ย โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไปเอาไอ้เขียวออกไปล่าต่อครับไอ้เขียวไอ้เขียว อยากไปเก็บไข่เพิ่มเติมครับ โอ้โหตรงนี้ดงอะไรเนี่ย เพียบไปหมดเลย มังกรเกาะมังกรครับสมชื่อครับ โอ้โหดู ศึกมังกรครับศึกมังกรศึกมังกร นี่เราเล็งเป้าไว้ครับนี่ครับตัวนี้ครับเราเล็งเจ้ามังกรตัวนี้ไว้ครับ เอาไปทดแทนในตัวเก่าที่อายุสั้นครับสีเหมือนกันเลย สลบไปแล้วครับเดี๋ยวลงไป ใส่ของกันครับ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้โหติดว่ะติดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เสียงอะไรวะ ใจเย็นใจเย็นไปใส่ของครับเอาโอ้ยโอ้ยไอ้โดโดเล็กมากัดมังกรกูอีกไอ้นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ตายยากอีกตายยากอีกเรียบร้อยไหมยังอีกเหรอ หมูกดให้รัวกดให้รัว เรียบร้อยนี่เรียบร้อยไปโอ้มากัดมังกรกูเฉย นี่เอ้ย ใส่อาหารก่อนครับ บอสทีวิวเรียบร้อยครับได้มาแล้วว้า เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอะ อะไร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 ไข่พ่นไฟครับไข่พ่นไฟครับ ไปวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยไปไหนแล้วแล้วมังกรกูไปไหนวะเนี่ยโอ้โหติดโอ้ยตายตายโดนลุมโดนลุมโอ้ยอะไรนะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อน ไม่มาอีกโอ้ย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 โดนลุมครับโดนลุมทั้งไอ้เขียวทั้งมังกรโดนลุมแล้วครับ โอ้ยตายทำอะไรไม่ได้โอ้ยแมงปองมาอีกโอ้ยกูจะบ้าตายเอ้ยเกะกะ ไปโอ้ยดูอ้าวแล้วนั่นอะไรโอ้ย อายุสั้นกว่าตัวเมื่อกี้ครับยังไม่ทันกลับบ้านเลยตายแล้ว มังกรผม โอ้โหตาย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  โอ้วุ่นวายจัดเลยครับอ้าวไอ้นี่ฟื้นอีกโอ้ยโอ้ยโอ้เอาแมงปองมาอีกอ้าวเอาต่อยมันโอ้งงงงโอ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยไอ้มังกรนี่มาตามโอ้ยมาตามพ่นไฟใส่กูอีกโอ้ย โอ้โหไอ้ป้าเอ้ยไอ้เขียวผมหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยจะตายไหมเนี่ย โอ้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวโอ้ยโอ้ยหนีก่อน โอ้ย โอ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวมาแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เร็วเร็วเร็วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไอ้แมงป่องนี่ ไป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  โอ้ยโอ้วุ่นวายจัดโอ้ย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 ไอ้เขียวไอ้เขียวช่วยด้วย เร็ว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 ไปไหนแล้ว เร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่ก็มังกรเหมือนกันนี่ว่าเอาตัวนี้ก็ได้ เล่นมันเล่นมัน ได้ไหมเนี่ย เร็ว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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไหนวะ โอ้เสียงอะไรวะเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยครับ โอ้ยตัวนี้สลบอยู่ฆ่าทิ้งไปเลยเดี๋ยวฟื้นมา ไล่เผาไฟวิก โอ้เอาแล้วไอ้เขียวไปไหนวะนะ โอ้ยไอ้นี่ก็มีกิก้าเฟรมอีกกิก้าช็อกอีก โอ้ย งงว่ะ โอ้ไอ้เขียวก็หายไปไหนไม่รู้ เรียกส่งไปก่อนครับ ดูครับโอ้ยทั้งมังกรทั้งกิก้าอะไรวุ่นวายเนี่ยไอ้พวกนี้แหละครับที่มันลุมฆ่ามังกรเราเมื่อกี้ โอ้ยกิก้านี่มาแล้วว่ะไปก่อนดีกว่า โอ้ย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  หายเขียวก็ไม่เจอครับ เฮ้ยอ้าว ได้แล้วดิครับเนี่ยโหเห็นอีกทีล่วงมาแล้วครับมังกรไปเก็บดีกว่าครับ ไม่ได้ตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้ครับไม่ได้เอาตัวนั้นเอาตัวนี้ก็ได้ ไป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 เอ้ยสวยเหมือนกันสวยสวย เก็บไปครับ เรียบร้อยได้ไปแล้วครับ โอ้ยสงสัยต้องกลับบ้านแล้วครับงี้ ไม่ไหวครับ โอ้โห มั่วซั่วอีลุงตุงนังเหลือเกินครับ ไอ้เขียวไอ้เขียวไปไหนลูกลงมาก่อนลูก ไปนี่ครับโอ้โหกว่าจะได้มาครับตัวนี้ โอ้ย โอ้โห part นี้วุ่นวายจริงครับโอ้เหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อย โอ้แต่สวยครับมังกรเดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยเอาไป test ครับ สรุปว่า part นี้ครับเรา evo สัตว์ไป2ตัวนะครับ ทั้ง IndominusRex Flame แล้วก็ Giga Flame แล้วก็ไปตามจับมังกรมาครับสำหรับ part นี้เดี๋ยว ต้องจบไว้เท่านี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยว part ถัดไปเนี่ยเราค่อยมาพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Keanchanda Family ด้วยครับ สำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนแล้วครับนี่ครับสำหรับสัตว์พวกอีโวตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP ถัดไปครับผม วันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับไปแล้ว